ข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทนายวิญญัติยืนยัน ทักษิณไม่มีห้องพิเศษในคุก ยังไม่ถึงเวลาขอออกนอกเรือนจำ 15 กันยายน 2568 นายวิญญัติชาติมนตรี ทนายความประจำตัวของนายทักษิณชินวัตรเปิดเผย หลังจากเข้าเยี่ยมภายในเรือนจำระบุว่าวันนี้เป็นวันแรก ที่ญาติและก็ทนายความได้รับอนุญาตให้เข้าเยี่ยมหลังพ้นกำหนดกักโรค ครบ 7 วัน ยืนยันการคุมขังเป็นไปตามระเบียบทุกอย่างไม่มีห้องพิเศษหรือสิทธิพิเศษใดๆ นายทักษิณถูกจัดให้อยู่ในแดนผู้สูงอายุ และแดนพยาบาลเนื่องจากมีโรคประจำตัว ทั้งความดันและความเครียด ซึ่งต้องควบคุมไม่ให้กำเริบ ทนายบอกว่ายังไม่ถึงเวลาขอคุมขัง ทักษิณนอกเรือนจำไม่มีสิทธิพิเศษอยู่ตามระเบียบปกติ สำหรับประเด็นการคุมขังนอกเรือนจำนั้นยังไม่มีเวลา เพราะตามหลักเกณฑ์ของกรมราชทัณฑ์ต้องมีระยะเวลาการคุมขัง ตามมาตรฐานขั้นต่ำก่อนถึงจะเข้าสู่ขั้นตอนการพิจารณา ในส่วนของความปลอดภัย ทนายความยืนยันว่าเป็นหน้าที่ของเรือนจำที่ต้องดูแลอยู่แล้ว เนื่องจากอดีตนายกรัฐมนตรีนั้น ถือเป็นบุคคลทางการเมืองที่มีผู้สนับสนุนและมีผู้เห็นต่าง การคุ้มครองสวัสดิภาพจึงเป็นสิ่งสำคัญ แต่การคุมขังยังเป็นไปตามปกติไม่ได้มีห้องแยกเฉพาะสำหรับนายทักษิณ ส่วนการเยี่ยมญาติและก็ทนายความเป็นไปตามขั้นตอนเดียวกันกับผู้ต้องขังทั่วไป โดยต้องเยี่ยมผ่านทางกระจก ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ